สวัสดีค่ะ วันนี้ติ๊กจะพาทุกท่านมาชมกล้วยไม้ หนวดพราหมณ์ แทงช่อดอกออกมาแล้ว เดี๋ยวมาชมเลยค่ะ กล้วยไม้หนวดพราหมณ์ ที่สวนบ้านติ๊กจากคลิปที่ผ่านมา ติ๊กพาทุกท่านมาชม การแทง ช่อดอกก้านดอกที่ยังไม่บาน ตอนนี้มีการบานออกมาเต็มที่ให้เห็นให้ชม หนวดพราหมณ์นี้จะเป็นกล้วยไม้ ป่าที่มีการแทงช่อดอกในช่วงฤดูกาลนี้ ดอกของหนวดพราหมณ์ก็จะมีสี ที่ ดูแล้วสวยงามสะดุดตา ไม่ว่าจะเป็นสี ขาวปนกันสลับกัน ดูคล้ายดูสวยงาม นี่เป็นการบานที่เต็มที่แล้วนะคะสำหรับ กล้วยไม้หนวดพราหมณ์ ที่ติ๊กพาทุกท่านมาชมนี้ เป็น หนวดพราหมณ์ที่ปลูกเลี้ยงใน ต้นมะขามใหญ่ รากของหนวดพราหมณ์ก็จะมีลักษณะ รากที่เดิน ออกมาเป็นอย่างดีเลยนะคะ สำหรับกล้วยไม้ป่านี้จะชอบเกาะติดขอนไม้ นี่เป็นการปลูก หนวดพราหมณ์ที่ ชอบเลยนะคะ ไม้ป่าชอบเกาะติดกับต้นไม้ขอนไม้ นี่เป็นลักษณะที่ การปลูกที่สวนบ้านติ๊กเองนะคะ หนวดพราหมณ์เป็นไม้ที่มีกลิ่นที่มีหอมอ่อนๆ การปลูกเลี้ยงก็ จะรดน้ำเป็นประจำ ในช่วงฤดูกาลนี้อากาศร้อนมาก ก็จะทำให้ ใบของเขามีสีเหลืองบ้างนะคะ เหลืองอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็จะร่วงหล่น ผลัดใบเองนะคะ เป็นไม้ดอกไม้ประดับที่น่าปลูก อีกชนิดพันธุ์หนึ่งสำหรับกล้วยไม้ป่า ที่มีการแทงช่อดอกในช่วงฤดูกาลนี้นะคะ อันนี้จะเป็น ใบของหนวดพราหมณ์ก็จะเป็น ลักษณะ ใบเล็กแล้วก็ ใบก็จะมีการยาว ยาวลงไป ก็จะเห็นถึงความสวยงามของดอกแล้วก็ใบแล้วก็รากของเขาเลยนะคะ สำหรับกล้วยไม้ ทุกชนิดพันธุ์ความสวยงาม ก็จะมีลักษณะที่ คล้ายๆกัน แต่จะมีความพิเศษที่ต่างกันตรงลักษณะรูปใบ แล้วก็ ดอกสีดอก ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ติ๊กด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ